แม่มาถ่าย แม่มานี่
ไม่
จะถ่าย เปิด
แบบฟิล์มอะไรฟิล์มโลโม่หรือฟิล์มแบบ
ต้องฟิล์มแบบสมัยก่อนที่เราถ่ายรูปแล้วเราใส่ฟิล์มต้องแบบโคตรระวังอะฟิล์มพังอะ
อ๋อ
นางแบบนางแบบ
แล้วลอง
ยิ้มจนฟันแห้งแล้วยังไม่ได้ถ่าย
สองเออเอาใหม่
ใช้มือหมุนป่ะ
ไม่
ไม่มีมือหมุนอีกกล้องฟิล์ม
เอาก็กล้องฟิล์มแบบไอ้นี่ไงที่หมุนฟิล์มอ่ะ
ขึ้นหนำเตย นึกว่าเลน
เออ
หมุนฟิล์มเอา
หมุนฟิล์มอ่ะหมุนฟิล์มอ่ะ
เก็บเลย
แล้วใครจะล้างให้อ่ะ
ไปล้างที่ร้านค่ะ อันนี้ไปถ่าย ให้ได้32
36อ่ะหนึ่งม้วนอ่ะ
36บ๊ายบาย
ต้องดูว่าจะได้กี่รูป
พรุ่งนี้ก็หมดแล้ว
ไม่มันต้องแตะมันต้องปรับเองว่ะหรือปรับ auto ไว้
ออโต้ไว้แหละ
โถ
อะไรพี่เหรอ
เสียงแบบ
รัวมาก
อืม
ถ่ายส่งงานเดี๋ยวเราบอก
ถามว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นตัวอะไร ก็ ไหนจะเป็นแตงโมเป็นหน้าผี
อ๋อไม่เอาสิเดี๋ยวไม่ลงพี่
อ๋อเหรอ
อะไรเหรอ
เมื่อเช้าเป็นกะโหลกไงแล้ววันก่อนแตงโมแล้วแบบ
ผีหลอกไง
พวกมึงต้องเกทับกูเนี่ย ก็ต้องทำถ่ายเทิร์น
ถ่ายเชิญ
ถ่ายเทิร์น
พี่เพิ่งเห็นคลิปตอนที่แบบนี้ประกวดสตรอเบอรี่ชีสเค้กอะ
วาย นี่ไปขุดทำไมอะคลิปไหนที่ร้องเพลงเหรอ
เอออย่าได้ยินว่ารักกันอ่ะ
พี่ไม่ได้ขุดเลยสาบาน
โอ้ ที่สยามดิสหวานมาก เหมือนเด็กเพิ่งผ่านการเล่นสงกรานต์มาแบบ3 ปีซ้อนอ่ะ มีคนดูตั้ง50,000คนเข้ามาดูทำไมเนี่ย ไปรี่เอ้ยสตรอเบอรี่ชีสเค้กอะแม่
ไม่เห็นนะ
ตอนเสียงยังไม่หายแตกเลยอ่ะ
มากเลย
อะไรเสียงจากหนุ่มเหรอ
ตอนอยู่ขอนแก่นเหรอ
โหเนี่ยผม ทรงพี่ไหน
พี่ไม่ได้ขุดนะเคยขุดแล้วขุดไม่เจอ
อันนี้เป็นความบังเอิญ
โอ้ยจะร้องดี
โอ้ยไม่ได้ฟังนานมากอ่ะ
พี่สายบอกว่าเด็กอายุขนาดนี้ร้องได้ขนาดนี้
เออไม่ได้เรียนร้องเพลงด้วยอืม
ตอนเด็กๆอ่ะคือพยายามทำเสียงให้เหมือนพี่ดาที่สุดเพราะชอบพี่ดามาก สมัยก่อนอ่ะเสียงคล้ายพี่ดาสมัยนี้ไม่เหมือนเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวนี้หวานกว่า เวลาเนท
เออพี่นิกบอกว่าเดี๋ยวนี้
เพราะว่าฟังเพลงมากขึ้นอันนั้นฟังแต่เพลงพี่ดา เพลงพี่ดาฟังแต่เพลงพี่ดา น่ากลัว กลัวตัวเองอ่ะ กลัวฟันเฉาะไปอ่ะ
เฮ้ยตอนนั้นดูก็ไม่ค่อยเหยินนะ แต่พอมันหุบแล้วเออเหยิน
นี่ไง เหมือนบันนี่ข้างหลัง อะไรพูดเรื่องหวยกันเหรอ ว้าย ป้าขึ้นโชคดีแท้
31
รถนายไง3773
เอาเหรอไม่รู้หรอก
ก็ซื้อเสร็จก็คนชื่อฝัน ก็มีก็บอก
นานได้เลขก็ไม่บอกกันเด้
นี่จะเลิกนี่จะลาออกจากงานเลยหรือเปล่า
อันนี้ก็ถูกแม่อันนี้ก็ถูกโต๊ด
เขาด่าว่าทำไมซื้อไม่โดนเพราะว่าเลขแค่สี่ตัว
เล่นโต๊ะสี่ตัว
เป็นโต๊ะสี่
ไม่ใช่เลขสี่ตัวแต่ซื้อถูกก็โต๊ด
อ๋อเลขสี่ตัวซื้อถูกแค่โต๊ด เออ
เราก็ผิดไปตัวเดียว
ดวง คนไง
งวดต่อไปค่ะ
เจ็บใจมันเจ็บ
ยังไม่ฝัน
ปฏิทินจีนก่อนหน้านี้แบบ
ไม่ฝันฝันก็ไม่นั้นนะเห็นไหม
ต้องช่วงวันเกิดเนทอะเนทจะแม่น
น้องไม่ได้นอนสิน้องไม่ได้พักผ่อนน้องเลยไม่
ช่วงวันเกิดให้แม่นตลอด
แม่นมากเดี๋ยวพี่ตุ๊กเจ็บตัว เจ็บไปหลายแสน
ว้ายซื้อเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ น่ากลัว
แม่เป็นเจ้ามือ ที่เสีย โอ้ยเจ้ามือ
อ๋อ
มันแผลเนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ที่บ้านก็เสีย
ฮะ อืม รู้ใจ
พรุ่งนี้9 โมงอ่ะเนี่ยต้องไปซื้อหนังสือเรียนก่อนต้องถึงสัก8
แม่ขับเปล่าขับเอง
ไม่ขับเองต้องไปซ้อมต่อ เออ อ๋อกลับมาก่อนแล้วให้แม่ไปส่งที่เรียนที่ซ้อมแล้วก็
แล้วเข้าเอ็มเมื่อไหร่เนี่ย
ที่วันที่2
2 กันยา วันอะไร
อีบ้า ถูกก็จ่ายไม่ถูกก็ต้องเก็บไปกัน
อย่าลืมนะวันพฤหัสนี้ ไปให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
เขาเตรียมป่วยกันลาพักร้อนกันหมดแล้วเนี่ย
วันพักร้อนก็ใช้ไปหมดแล้ว
ธีมสีเขียวนะคะใส่ไปเอาใจผู้จัดงานหน่อยสีเขียวดำเขียวกันทั้งหมดเลยก็ยังดี จะได้รู้ว่านี่ค่ะครอบครัวหนูใส่สีเขียวมาด้วย
เฮ้ย
ไม่ใช่หรอกโอ้ยรักในองค์กร
แต่งเรื่องนาลีเลย
องค์กรนิวเคลียร์
ไม่มีก็จะไม่ไป
อะไรนะคะ
ไม่มีก็จะไม่ไป
เอาเขียวเหรอ
เขาบอกไม่มีสีเขียว
เอ้ยแต่งหน้าโทนเขียวก็ได้
เดี๋ยว
ใบตองใบตองไปอะไร
ไม่ต้องไปห่อเอา
นี่ก็แต่งหน้าโทนเขียวไป
ตานีตานี
ไปแอบยืนอยู่ในพุ่มไม้อะ ไปแฝงตัวไว้
ทำไม ทำไมอ่ะทำไมไม่รักใน iPhone แล้วอ่ะ
พี่ไม่ได้ใช้โฟนเป็นซัมซุง
ตั้งแต่แรกเหรอ แล้วรุ่นเก่าคืออะไร โอ้โหใหม่จริงอ่ะ
ไม่ใช่ที่ร้านมันไม่ยอมติดให้ข้างหลังมันบอกติดหน้าหลังพี่ก็เลยไม่กล้าถอดออก
ไม่ใช่แล้วนี่มีโลโก้ บาร์โค้ดด้วยอ่ะ
ระวังเข้าร้านแล้วมันร้องนะคะ เอาลิงร้อง
เออมันร้องจริง
เอาเหรอ
ในกระเป๋าตังค์เหมือนกันเวลาซื้อใหม่อ่ะไม่เอาบาร์โค้ดออกอะไม่ร้องเข้าร้านไหนก็ร้อง
กล้องมันแบบกลัว มันดีเกินอ่ะ
อันนี้ถ่ายพี่ด้วย
กล้องมันดีเกินอ่ะ
คิดถึงนะเนี่ยเหมือนไม่เจอนาน
เหรอ
นานเหมือนนานไหม
เมื่อวานก็เจอ
ไม่ใช่ก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้น2 อาทิตย์
3 อาทิตย์เกือบ3 อาทิตย์
เออ3 อาทิตย์
เกือบเดือน
นี่ก็อีกไปเพิ่งเจอกันเมื่อวานจะมาเกือบเดือนเลย
มันชัตเตอร์ช้ามากเลยไม่รู้มันสั่นหรือเปล่าสั่นรูปใช่ไหม คือกดไปหนึ่งแล้วมันจะแบบกว่าจะมาจับภาพนี้อ่ะ
เขาปิดแล้วนะ
มันเป็นงั้นแหละมันเป็น auto focus ด้วยต้องรอให้มันโฟกัสเสร็จก่อนถึงจะถ่าย
อ๋อ
ใช่ไหม นี่ยังว่าแบบมันแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนแรกก็ไม่ได้ทำแต่กล้องหลังไงไม่ใช้
เราตกใจเห็นรูปตัวเอง หน้าตัวเอง
เดี๋ยวเอาใหม่ยื่นใหม่ไม่เป็นไร
ไม่ใช่
แล้ว
พี่ตุ๊กเขาชอบเกรียนเกียน
เอาเกียนเกียน
มึงทำร้ายจิตใจกู
ทำไม่เป็น
ใส่สีไม่เป็นกันอีก
ทำไม่เป็นเลยนะ
ต้องบอกเอาสวยๆจะได้เกรียน
เราไม่รู้เว้ยว่านายใส่สีอะไรมา
นี่คน รู้ใจสวยอยู่แล้วไง
ต้องคนรู้ใจ
วันพฤหัสสวยอยู่แล้วไม่ต้องสวยเยอะกว่านี้หรอก
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เลย
มันเป็นนกไม่ใช่เหรอเสื้อข้างหลัง
ไหนดูดิ
บันนี่ไง
มันไม่ใช่บันนี่
ไม่เห็นเอ้ยมันเรียกว่าอะไรนะทวิตตี้
ดู
บันนี่โอ้ตาย
บันนี่
มันบันนี่ได้ไงวะ
แต่ว่าวันนี้
ฉันได้ยิน
ไม่ข้างหลังมันเป็นนกทวิตตี้
ฉันหนักกว่าทวิต
แล้วบอกว่าบันนี่
เป็นบัน
ให้นางเรียกเถอะ
คนละสีเลยอ่ะ
ที่สบายใจ
อันที่สบายใจ
โอ้ยดูว่ะทำไมเป็นคนแบบนี้น่ะซื้อบัตรให้ยัง
ทำไมอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ซ่อม ซ่อมกับช้อนเตียงกับหมอน
ฮึดฮึดฮึด
แค่นี้ก็เต้นได้เหรอ
เอาร้องเพลง
อ๋อเห็นไหม
เดี๋ยวโทษกล้องแล้วทีเนี้ย
ไม่ใช่ต้องรอเลยอ่ะ พอจบแล้วตึ้งก็จะ
เริ่มขยับไปขยับไป
ฟังอะไร
ทุบทิ้งไม่ได้
ทุบทิ้งไปเถอะเลย
เห็นไหมนิดนึงมันต้องรอนิดนึง
ไอ้รุ่นนี้ถ่ายสวยก็เยอะ
นิดนึง
เป็นการฝึกให้เนทอยู่นิ่ง
เป็นการฝึกไง
อะไรอ่ะถ่ายไม่สวยอ่ะ
30,000 กว่า เออของเราเหรอ
ฮะ
S8 ค่ะ
อะไรนะ
ๆ ฝึกให้เนทอยู่นิ่ง
มันฝึกได้ไหม
เอาเมื่อกี้เหรอ
แต่อาจจะสู้
ขัดใจอ่ะ
ไม่ได้นิ่ง
มันแบบ
สวย
ต้องใช้แคมเหมือน iPhone เลย
30,000สู้
บ๊ายบายเจอกันนะคะทุก
เจอกันถ้ามีโอกาสได้เจอ
พรุ่งนี้
พฤหัสไงเอ้ยพรุ่งนี้ไง
จะได้บิน
เอาเหรอ
บินบ่าย 2
พฤหัสอะนะ
เดี๋ยว
เน็ตลอง11 โมง
เดี๋ยวไปหาก่อน
โอ้ยจะตกเครื่อง
นั่งรถกระเป๋าไป
เมื่อไหร่จะ
บ๊ายบาย สวัสดีนะคะมาบ้านได้ดีค่ะ
จ้ากลับมา
ๆ แม่สวัสดีค่ะ
ขับรถได้ดีนะคะ เอาอันนี้ต้องของแม่หอมหอมละมุนหอม
จริงเหรอ
กล้วยกินได้เนาะ
ฉีดแหละกล้วยกินได้กล้วยไม่ได้ตายเลยเน็ต
มันมีอันพกพาอันนึง15 มิล
แต่วันนี้ก็น่าได้
โปรนี้ดีมาก
แสดงว่าในสีเราจะเป็นผู้ดีเหรอ
ก็ไม่ดีแล้ว ไม่มันหอมละมุนละมุนอ่ะกลิ่นไม่แรง
หอมละมุนละไมเลยตุ้มเบา
หวานจริงๆ
สุดๆบ๊ายบายขอบคุณนะคะเจอกันนะคะ